เวลาที่เรา mix เพลงแล้วก็ Export ไฟล์ออกมาเรียบร้อยเนี่ย พอเราไปโพสต์ลง YouTube หรือว่า Spotify หรือ SoundCloud อะไรก็แล้วแต่เสียงแม่งไม่เหมือนที่เรา mix เอาไว้เนี่ย มันอาจจะเบากว่าหรือว่ามันอาจจะดังกว่า พอ boost เสียงขึ้นปุ๊บ เสียงมันดันบวม พอลดเสียงปุ๊บ เนื้อเสียงก็หายไป คือปัญหานี้เกิดขึ้นได้บ่อยมาก เวลาที่เราทำเพลงอย่างเดียวโดยที่เราไม่ได้สนใจว่าความดังความเบาเนี่ยว่ามันจะไปตามเกณฑ์มาตรฐานของแพลตฟอร์มที่เราจะลงหรือเปล่า ซึ่งในคลิปนี้ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับการ Mastering กันว่า ทำยังไง จะมีเทคนิคหลายๆอย่างที่จะพูดถึง โอเค เข้าวิธีทำเลยดีกว่า โอเค เรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเลยเนี่ย ถ้าเราอยากจะรู้ว่าความดังของเพลงเราตอนเนี้ยมันอยู่ในระดับไหน เราต้องมีตัววัดก่อนนะ ซึ่งผมจะแนะนำปลั๊กอิน 2 ตัวที่เอาไว้วัด ตัวแรกก็คือ SPAN ตัวนี้มันเอาไว้ดูย่านเสียงของเพลงเราโดยรวมว่าเป็นยังไงบ้าง ส่วนตัวที่2เนี่ยก็คือ Youlean Loudness Meter เป็นเวอร์ชันฟรีนะครับ ซึ่งเวอร์ชันฟรีมันก็ ใช้ได้แล้ว ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกัน 2 ตัวนี้ Youlean Loudness เนี่ย มันคือตัวไว้วัดค่า LUFS มันก็คือค่าความดังมาตรฐานของแพลตฟอร์มที่เราจะลงนั้นๆ อย่างเช่น ผมจะยกตัวอย่างมาให้ดูอันหนึ่งของ Spotify พอเรามาดูในเว็บของ Spotify เนี่ย เขาจะเขียนไว้เลยว่า ถ้าเพลงมันดังไปเนี่ย มันก็จะลดให้เหลือเท่ากับลบ14 เดซิเบล LUFS ซึ่งการลดเนี่ย มันก็คือการลดเสียงให้มันไปเท่ากับมาตรฐาน ส่วน positive gain ก็คือการ gain เสียงให้มากขึ้นเนี่ย ถ้าเพลงของเราเนี่ยมันเบากว่ามาตรฐานที่ตั้งไว้ มันก็จะ gain ขึ้นมา โดยที่เขาก็จะมีเขียนอยู่ว่ามันจะไม่เกินลบ1เดซิเบล ก็คือมีการเสียง clip หรือเสียง peak เกิดขึ้น โดยผมลองไปหาข้อมูลมาก็ YouTube หรือว่าอะไรเงี้ย มันก็อยู่ประมาณนี้แหละลบ14 อาจจะลบ10 บ้าง โดยขั้นตอนการ Mastering เนี่ย เริ่มต้นเนี่ยให้เราเอา wave file ของเพลงเราเนี่ยลากมาใส่เลย จะทำการคลุมดำทั้งหมด แล้วก็ Create Automation ตรง Volume ฮะ ปึ๊บ แล้วก็พยายามที่จะเก็บงานตรงเริ่มแรกที่มันเงียบๆเนี่ย ให้มัน เป็นอย่างนี้ฮะ ประมาณตรงนี้ เก็บงานในส่วนเริ่มแล้วก็ส่วนปิดของเพลงเรา ปึ๊บ คือไม่ใช่ว่าเราจะไปลึกๆอย่างนี้นะ คือเราเอาแค่แบบปลายๆก็พอให้มันลงแบบ smooth อะพอทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ผมอยากให้คุณเปิด volume เพลงจนมันพอดีปุ๊บ แล้วให้เรานั่งฟังมันแบบ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยที่เราไม่ต้องพยายามลด volume หรืออะไรมันนะ ให้พอใจกับเพลงนั้นอะ เราค่อยๆเก็บรายละเอียดว่าเฮ้ย ตรงนี้มันยังดังไป ตรงนี้มันยังเบาไปอะไรเงี้ย ซึ่งในขั้นตอนนั้นน่ะ เราก็ควรกลับไปปรับตรงเวลาที่เรา mix เสียงแหละ แต่ถ้าพอเราฟังแล้วแบบเฮ้ยเรารู้สึกโอเคกับมันละกลองก็พอดีหรือเสียงอะไรก็พอดีเราก็ค่อยมาทำการ mastering ต่อ เปิดplugin SPAN มาปุ๊บ เราก็ลองฟังดูว่า อาจจะขยายให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะดูรายละเอียด Plugin SPAN เนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะดู frequency เสียงว่ามันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งมันสามารถที่จะดูแบบละเอียดได้เลยตั้งแต่แบบเสียงตั้งแต่แบบ 40 ที่มันหนักกว่า sub bass อีกอะหมายความว่าเราสามารถที่จะตัดในส่วนนั้นออกไปได้ เพราะว่ายังไงก็ไม่ได้ยินอยู่แล้ว แล้วเวลาฟังเนี่ยให้เราไปฟังในส่วนที่มันเป็นท่อนฮุกหรือว่าท่อนที่มันดังที่สุดนะ เพื่อที่จะได้ frequency เสียงที่มันครบที่สุด
ที่ได้เห็นเธอมีความสุขดีอยู่กับเขา
อาจจะเห็นได้เลยไอ้ส่วนที่ขึ้นมาตรงเนี้ยมันคือเสียงเบสหรือว่าเสียงกระเดื่อง ซึ่งมันคือเสียงที่ต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วในเพลงเนี่ยหมายความว่าไอ้ตั้งแต่ 40 ถึง 30 เนี่ยลงไปอ่ะมันคือเสียงที่ต่ำมาก คือเสียงที่ต่ำกว่าเสียงกระเดื่องกับเสียงเบสบางทีถ้าเราตัดออกไปมันจะทำให้เสียงมัน clean ขึ้น เราจะมาใช้ EQ ก่อนครับในส่วนนี้ ซึ่งเราจะใช้ EQ ตัวไหนก็ได้ที่เราถนัดนะโดยบอกก่อนเลยว่าในที่เนี้ยเราจะไม่ได้ปรับแบบ cut ไปลึกๆ cut ไปหนักๆนะ จะปรับแค่นิดๆหน่อยๆ เพราะว่ามันคือการใช้ Master EQ อ่ะ มันไม่ใช่การ Master Instrument หรือ Master เสียงร้องอะไร ซึ่งถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยเสียงร้องมันจมไป หรือว่าเสียงร้องมันโดนดนตรีกลบ หรือเสียงเบสมันแบบมันเบาไปอะไรเงี้ย นั่นก็เป็นสัญญาณที่ดีที่เราจะได้รู้ว่าเอ้ย เรากลับไป mix ก่อนดีกว่า ค่อยมาทำ Mastering อย่างที่เห็นตะกี้นี้
มีคนข้าง
เห็นไหม
มีคนข้างปวดหัว
เห็นได้เลยว่า ประมาณ 50 เนี่ย คือเสียงเบสกับเสียงกระเดื่องของผมละ ประมาณ 40 ประมาณเท่าๆนี้
ใจ มีคนข้างปวด มีคนข้างปวด
ประมาณเท่าๆเนี้ย 30-40 ลงไปเนี่ย ถ้าเราทำการ โดยที่เราจะปรับ waveform มาเป็นแบบนี้ฮะ แล้วก็ปรับตรงนี้ให้มันเป็น ประมาณเท่านี้ แล้วทีเนี้ยให้เราเลื่อนไปใน frequency ที่เราต้องการจะตัดออก
ปวดหัวใจ ที่ได้เห็นเธอมีความสุขดี
คือมันจะมีบาง EQ ที่เราสามารถได้ยินเสียงที่เราตัดออกไปได้ด้วย น่าจะชื่อว่า Pro Q EQ มั้งผมไม่แน่ใจ นั่นก็เป็นปลั๊กอินที่ดีฮะ ก็เนี่ยฮะ เดี๋ยวดูผลลัพธ์ตอนที่เราตัดออก เนี่ยมันก็เริ่มหายไปแล้ว
ที่ได้เห็นเธอมี
โดยที่เสียงกระเดื่องกับเสียงเบสเราก็ยังอยู่
เขา
แต่เราก็
ทำไมเกิดมาไม่เคยมีคนมาคอยบอกในโรงเรียนมหาลัยก็ไม่มีคนมา
ระมัดระวังนิดนึง อย่าไปตัดจนแบบ เสียงโลมันหายไปอะ เราก็อาจจะมาดูภาพรวมของเพลงนิดนึงว่า มันเป็นยังไง มาดูภาพรวม
มีคนข้างปวดหัวใจ
ผมจะพอตรงนี้แล้วก็ดูว่าเห็นไหมฮะ ตรงนี้มันย่านเสียงต่ำเนี่ยมันค่อนข้างหนัก แล้วก็ย่านเสียง จะว่าเป็นเสียงสูงก็ได้ เสียงกลางๆ เสียงมิดเนี่ย มันค่อนข้างแบบเป็นหลุมเลยเห็นไหม ถ้าเราอยากให้ frequency มัน balance กันเนี่ย เราก็สามารถที่มาดู reference จากนี้ได้ว่า อ๋อ ตรงนี้มันประมาณ 3.8K เราก็จะมาดูตรงนี้ฮะว่า 3.8K มันอยู่ตรงไหน เราก็ทำการ boost ตรงนี้ขึ้นแค่นิดเดียวนะ แค่แบบแค่สกิดมันขึ้นนิดเดียวอะเพราะว่าอย่าลืมว่านี่คือ Master EQ โอเค เรามาฟัง
ความสุขดี
ดูเลยเห็นไหมมันก็เริ่มแบบมีความเท่ากันละ ซึ่งอันนี้ก็อยู่กับแนวเพลงที่คุณทำแล้วว่าคุณอยากให้มันหนักที่เสียง ต่ำหรือเปล่า หรือว่า อยากให้มันเท่ากันหรือเปล่า ซึ่งในเพลงนี้ผมอยากให้มันเท่ากันหมด จบไปแล้วสำหรับ EQ ในการเก็บงาน ส่วน SPAN เนี่ยแล้วก็ ปิดไปได้เลย คือเราไม่ใช้ละ ส่วนต่อมาเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ volume มันจริงๆละ ในที่เนี้ยผมจะใช้ 3 ตัวด้วยกัน ก็คือ Compressor 2 ตัว แล้วก็ Maximus 1 ตัว ถามว่าจำเป็นต้องใช้Compressor 2 ตัวไหม ถ้าในเพลงเราเนี่ย ในช่วงที่เบากับช่วงที่ดังเนี่ยมันต่างกันมากๆ มันเลยแบบจำเป็นต้องมี Compressor 2 ตัวมาช่วยแบบอุดรอยรั่วกัน ซึ่ง Compressor ตัวแรกเนี่ยผมจะให้มัน attack ค่อนข้างไว และอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมจะให้มัน attack ค่อนข้างช้า หมายความว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะทำงานช้า อีกตัวหนึ่งมันจะทำงานค่อนข้างเร็ว มันจะได้เป็นการแบบอุดรอยรั่วกันไปในตัว โดยในที่นี้เราจะมาใช้ตัว Youlean Loudness กัน ผมจะไม่ใช้กราฟข้างๆแล้วกัน ผมจะปิดไป เพราะว่าเราใช้ตัวเลขตรงนี้ สามารถที่จะปรับตรงนี้ให้มันเป็น detach ได้เพื่อที่ให้มันอยู่ข้างหน้าสุด เราจะได้ไม่ต้องแบบ สลับไปสลับมา ค่าที่เราควรดูเนี่ยคือตรงนี้ฮะที่มันเป็นไฮไลท์สีฟ้าไว้ มันควรจะเป็น-14 ตามที่เราได้ดูreference ใน Spotify หรือในแพลตฟอร์ม ส่วนไอ้ short term เนี่ยก็หมายความว่าความดังของเสียงที่แบบที่เพิ่งผ่านมา คือประมาณ 2-3 วิที่ผ่านมา มันคือความดังเท่านี้ ส่วนไอ้ integrate เนี่ยมันคือความดังโดยรวม ผมถึงอยากให้แบบเราลองฟังแบบต้นจนจบก่อน โดยที่ไม่ได้ไปปรับ volume อะไรมัน ตัวแรกเนี่ยจะใช้ attack ค่อนข้างไว ก็จะเอาลงมาสัก 3 ผมจะปรับ ratio ไปสัก 1.5 นะ
นี้ค่อนข้างปวดหัวใจ
เห็นได้ชัดเลยว่า-9เนี่ยมันค่อนข้างดัง คือยิ่งใกล้ศูนย์มันค่อนข้างดัง แล้วเราต้องการ-14หมายความว่าเราต้องลด volume ลง คือถ้าเป็นไปได้นะ เราใช้แค่ตัวเดียวเนี่ยให้มันเข้ากับ-14เลยก็ได้ track ผมเนี่ยมันสามารถที่จะใช้คอมเพรสเซอร์แค่ตัวเดียวในการทำเลยก็ได้ เพราะว่าความดังระหว่างช่วงที่เบาเนี่ยท่อนก่อนฮุกอะไรเงี้ยมันไม่ได้ต่างกันมากกับท่อนฮุกสักเท่าไหร่ คือเนี่ยความต่างมันก็จะพอรู้เลยว่าอันนี้คือท่อนปกติ แล้วอันนี้ก็คือท่อนฮุก หมายความว่าเราจะสามารถที่จะใช้ตัวเดียวได้เลย แต่เพื่อความเนียนเนี่ยเราสามารถที่จะใช้2ตัวก็ได้
อยู่ตรง
ตรงนี้คือเริ่มเบาแล้ว เริ่มลดมา1แล้ว แล้วก็จะเกณฑ์มันนิดนึง
อยู่กับเขา ทำไมเกิดมาไม่เคยมีคนมาคอยบอก
คือ จะได้เลขที่ใกล้เคียงที่สุดนะฮะ คือสาเหตุที่เราใช้ 2 ตัวเนี่ย เพราะว่ามันจะทำให้เลขเนี่ยแกว่งน้อยลง ดูรวมวิธีใช้คอมเพรสเซอร์2ตัวเนี่ยก็คือให้ตัวหนึ่งอ่ะเป็น Attack เร็ว ตัวหนึ่งก็เป็น Attack ช้า แล้วก็พยายามไม่ต้องไปปรับอะไรมากให้มันแบบ Dynamic มันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ คือเราแค่ดูตามกราฟเนี่ย
อยู่ตรงนั้นเธอ
ให้มันเลขให้มันแกว่งน้อยที่สุดอ่ะ เนี่ยคือจากตรงเนี้ย อันนี้คือถ้าผมใช้เวลากับการคอมเพรสเซอร์เยอะกว่าเนี้ย มันก็จะเป็นแบบเป๊ะๆเลย อาจจะบวกลบ1บวกลบ2แค่นั้น โอเคมาดูอีกอันนึงกันเลย ก็คือ Maximus Maximus เนี่ยก็เป็น VST Effect ของ FL Studio เหมือนกัน เป็นตัวที่เอาไว้กำหนด True Peak หรือว่าเสียงโดยรวมของ Mix ขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยก็คือเสียง ceiling หรือว่าเสียงเพดานของเราที่เราอยากให้มันแบบ สุดตรงไหน พอเรากลับมาดูตรง Spotify แล้วเนี่ย เขาเขียนว่า limit เนี่ยก็คือ-1 เดซิเบล หมายความว่าถ้ากลายเป็น0เดซิเบลเนี่ยเสียงมันอาจจะแตกก็ได้ พอเข้าไปในแพลตฟอร์มอะไรเงี้ยนั้นเราก็เซฟเอาไว้ฮะ แล้วก็ จะเห็นค่าข้างบน เป็น-1.5 แล้วก็อย่าลืมที่จะดันไอ้ตรงนี้ให้มัน ไปตามเส้น 45 องศา ปุ่มที่ผมใช้เนี่ยก็จะมีแค่ปุ่มเดียวฮะ คือปุ่ม P ก็คือเป็นปุ่มคล้ายๆกับปุ่ม gain อันสุดท้ายอะ ปุ่ม gain หรือว่าปุ่มลดอันสุดท้ายอะว่าให้มันเท่ากับ-14 มากที่สุด ข้อดีเลยที่เราเอาอันนี้มาวัด จำได้ไหมตอนแรกที่เราดันแบบเพดานให้มันเป็น 1.5 เนี่ย เราสามารถจะดูค่าตรงนี้เลยว่าตอนนี้มัน-1.5 อยู่อย่างที่เราเซตไว้จริงๆ เสียงที่เรา P ไปเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณ
อยู่ตรงนั้นเธอเป็นยังไง
นี้ 1.4 อันนี้คืออาจจะขึ้นไป 1.5 มั่งมันคือเสียงที่ผ่านมา
ไม่มีฉันเธอคอยดีไหม
แต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันคือ 14 ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนี่ยฮะ
อยู่ตรงนี้ข้างๆตัว
เห็นไหมฮะ ก็คือพยายาม maintain ให้มันแบบประมาณ 14 โดยที่ Maximus ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะไปmaster ไอ้ส่วนของ High โดยเฉพาะ หรือว่าส่วน Mid โดยเฉพาะ หรือส่วน Low โดยเฉพาะก็ได้ แต่ว่าผมไม่อยากจะไป mass ขนาดนั้น เพราะว่า เราก็ EQ ไปแล้วอะตั้งแต่เริ่ม แล้วก็อยากได้เสียงที่ต้องการมาแล้ว หรือถ้าคุณไม่ถนัดตรง EQ คุณก็จะมาปรับตรงนี้ก็ได้ ยังไงก็ลองปรับดูฮะ อย่าไปกลัวว่าเอ้ย ปรับเยอะเนี่ย ปรับขึ้นปรับลง แล้วก็ลองฟังดู ไอ้2ตัวเนี้ย มันสำคัญมากเพราะว่ามันเป็นตัววัดที่ค่อนข้างได้มาตรฐาน Loudness Meter เนี่ยก็เป็นตัววัดความดังเดซิเบลของเพลง ไอตัว SPAN เนี่ยจะเป็นตัววัด frequency เสียงที่คุณก็จะได้เห็น frequency ที่มันต่ำมากๆ มันก็เป็น visual นะ มันก็เป็นภาพให้เราเห็นนะ ใช้หูในการฟังควบคู่ไปด้วย สุดท้ายเนี่ยเวลาที่เราเช็คอะไรเรียบร้อยทุกอย่างแล้วเนี่ย แล้วก็ export เป็น wave จะใช้เวลาไม่มากครับ เพราะว่ามันคือการ render ไฟล์ไฟล์เดียว ผมจะเอาไฟล์มาเปรียบเทียบให้ดูว่าความต่างมันเป็นยังไงบ้าง ข้างบนคือก่อนเอามา Mastering แล้วก็ข้างล่างคือ Mastering แล้วนะ คือความต่างอาจจะเห็นไม่มากครับ ถ้าเรามาดูตรงเนี่ย ตรงกลางเพลงเนี่ย จะเห็นได้เลยว่าข้างบนเนี่ย ค่อนข้างที่จะถูกอัด แล้วก็ดังเกินไปนิดนึง แต่พอมาดูอันที่ Mastering แล้วเนี่ย มันอยู่ในระดับที่มันเท่ากัน โดยที่ถ้าคุณซูมเข้าไปดูดีๆเนี่ย ข้างบนมันจะเหมือนเป็นเส้นเลยฮะ คือการถูกคอมเพรสเซอร์ที่เราตอน mix กันแหละ แต่พอเรามาดูอันล่างฮะ มันมีความเป็น wave เสียงขึ้นนะมันไม่ใช่การถูกคอมเพรสเซอร์ เสียงที่ดังกว่าไม่ใช่ว่าเสียงที่ดีกว่านะ อย่าไปแบบโดนหูหลอกขนาดนั้น เสียงที่ดีคือเสียงที่พอดี ถ้าใครเห็นภาพแล้วก็แบบยังไม่ชัวร์ว่าเฮ้ยแล้วมันจะมีวิธีไหนอีกว่าที่แบบนอกจากดูไอตัว Youlean แล้วเนี่ยว่าเสียงเรามันคือ-14หรือว่ามันพอดีหรือเปล่า ผมมีเว็บหนึ่งมาแนะนำครับ ผมจะเอาไฟล์ก่อนที่จะ Mastering เนี่ยมาใส่ให้ดูว่าเป็นยังไง รอสักแป๊บหนึ่งอันนี้คือไฟล์ก่อน Mastering นะ อันนี้คือเขียนไว้เลยว่าถ้าไปลง YouTube เนี่ยเสียงจะถูกลดลง 1.2 เดซิเบล ถ้าไปลง Spotify เสียงจะถูกลดลง 3.3 เดซิเบล ซึ่งเดี๋ยวผมจะลากไฟล์ที่ Mastering เสร็จแล้วมาให้ดู เป็นไฟล์ที่หลังจาก Mastering เสร็จแล้ว Render เสร็จแล้ว ถ้าเป็นขีดๆเนี่ยก็คือมันจะได้ไฟล์นั้นๆไปเลย เสียงนั้นๆไปเลย โดยไม่ถูกลบไม่ถูกอะไรทั้งนั้น ซึ่ง Spotify ก็บวก1 iTunes เฮ้ยทำไมมันบวก2วะ คือถ้าเราต้องการที่จะลงอันนู้นเราก็ค่อยไปปรับสำหรับอันนู้น ถ้าเราต้องการที่จะลง Spotify แล้วก็ค่อยไปปรับสำหรับ Spotify อะไรเงี้ย เดี๋ยวเว็บนี้ผมก็จะลงใน description เหมือนกัน สามารถที่เอาไฟล์ลากไปได้เลย อันนี้เว็บนี้ค่อนข้างตรงนะ ผมลอง test กับหลายๆ track ดูละ ก็มี tutorial หลายๆคนใน YouTube เนี่ยก็แนะนำเหมือนกันว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างตรง ก็เรียบร้อยครับสำหรับการ Mastering ซึ่งยังมีวิธี Mastering อีกหลายอย่างเลยฮะ ผมก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ วิธีที่ผมทำตอนนี้ในอีก 10 ปีข้างหน้า ผมอาจจะทำอีกแบบหนึ่งก็ได้ ซึ่งผมก็ใช้วิธีที่ work ที่สุดสำหรับผมในตอนนี้นะ ค่อยๆฟังไปเรื่อยๆ ค่อยๆดูสังเกตไปเรื่อยๆ คือไม่ต้องรีบเพื่อที่จะได้คุณภาพเสียงสุดท้ายที่ดีที่สุดนะครับ ไม่เชื่อเหมือนขายของเหมือนกูขายประกันเลย ผมว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับคนที่เริ่มทำเพลง เริ่มทำ beat เริ่ม mix เสียงสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วครับ สวัสดีครับ